ปัญหาที่เราพบในตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับก็คือนักลงทุนเขาเชื่อว่ามีมูลค่านะครับแล้วเขาก็ซื้อขายกันที่ประสบปัญหาเลยตัวคริปโตคือมันไม่สามารถรักษามูลค่าได้ ราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความต้องการซื้อความต้องการขายของนักลงทุนในตลาดทำให้การซื้อขายสินค้าและบริการมีปัญหา นั่นแหละก็เลยเป็นปัญหาสำคัญเลยในตัวคริปโตเคอเรนซีเราก็เลยอยากรู้ว่าโอเคแล้วเราจะป้องกันความเสี่ยงอย่างนี้เราควรจะทำอย่างไรดี เงินดิจิทัลที่เราคุ้นเคยกันผ่านระบบพร้อมเพย์เนี่ยก็จะเป็นเงินซื้อขายสินค้าทำการโอนข้ามบัญชีข้ามธนาคารนะครับเป็นเงินที่มีเงินจริงๆรองรับตัวเงินดิจิทัลสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีระบบศูนย์กลางในการบันทึกข้อมูลหรือว่าตัว DLT ผู้ใช้นะครับสามารถบันทึกข้อมูลได้โดยที่ไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่ผู้ใดผู้หนึ่งข้อมูลจะกระจายอยู่ในหลายๆส่วนตัวที่เราศึกษานะครับจะเป็นตัวเงินดิจิทัลที่มีความเสถียรจุดแข็งหลักเลยของตัว Stablecoin ก็คือความสามารถในการรักษามูลค่า Stablecoin นี่ก็จะแบ่งประเภทได้3ประเภทนะครับประเภทแรกเงินดิจิทัลที่มีความเสี่ยงโดยมีสกุลเงินหนุนหลังตัวอย่างเช่นนะครับตัว USDC ใช้เงินดอลลาร์แล้วก็สินทรัพย์ที่มีความใกล้เคียงกับเงินสดส่วนประเภทที่2นะครับเงินดิจิทัลที่มีความเสี่ยงที่มีสินทรัพย์หนุนหลังทั้งพันธบัตรรัฐบาลตราสารหนี้ สำหรับประเภทที่3นะครับตรึงมูลค่าผ่านระบบอัลกอริทึมสร้างระบบอัลกอริทึมบางอย่างเพื่อจะรักษามูลค่านะครับ งานวิจัยชิ้นนี้ครับเป็นงานที่เราพยายามที่จะดูว่าตัว Stablecoin เนี่ยเราจะกำกับดูแล อย่างไรดีจะมีความเสี่ยงในการใช้งานความเสี่ยงจากส่วนของระบบเศรษฐกิจ
เงินดิจิทัลเองเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงต่อประชาชนคนทั่วไปอื่นๆ อาจจะมีการฉ้อโกงนะครับหรือการส่งเสริมอาชญากรรม ดังนั้นถ้าเราจะมากำกับดูแลนะครับซึ่งเป็นจุดสนใจของนิติศาสตร์อยู่ละเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์ เรื่องของภาคการเงินเช่นกัน เวลาเราพูดถึงนิติศาสตร์กับเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราพูดถึงคนละศาสตร์กันใช่ไหมครับจริงๆการที่เราโฟกัสนะครับหรือว่าไปดูเพียงแค่ศาสตร์เดียวเนี่ยในเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความเหมาะสม เราอยู่ในยุคที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าทุกอย่างมันกลายเป็นดิจิทัลทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของภาคการเงิน การให้บริการเนี่ยมันมีผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจเชิงการเงินนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะมากำกับดูแลนิติเศรษฐศาสตร์ที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เรามาทำงานร่วมกัน หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาเริ่มจะมีแนวทางในการเข้ามากำกับดูแลสกุลเงินดิจิตอลนะครับ จะยกตัวอย่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็น financial hub สำคัญของโลกมาก ๆ ให้ความสำคัญกับ digital currency เขามองว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นของใหม่ก็ไม่ได้ต่างจาก traditional financial product ถ้ามีความเสี่ยงมากขึ้นก็กำกับดูแลมากขึ้น แน่นอนว่าถ้าเราไปกำกับดูแลเข้มงวด มันไม่สามารถเกิดเทคโนโลยีได้เลย ผลก็คือประชาชนที่ถูกกำกับดูแลอยู่ จะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีนั้นด้วยซ้ำไป
ประเทศไทยเรานะครับก็เริ่มมีนักลงทุนที่สนใจ ลงทุนในตัวเงินดิจิทัลมากขึ้น ส่วนใหญ่ภาคเอกชนเขามีความสามารถในการที่จะออกเหรียญแล้วก็ดำเนินธุรกิจภาครัฐนะครับถ้าต้องการป้องกันความเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจโดยภาพรวมนะครับแล้วก็ต่อประชาชน ก็อาจจะเริ่มนโยบายกำกับแล้วก็พูดคุยกับภาคเอกชนนะครับเพื่อให้ภาคเอกชนดูว่าเราควรกำกับไปในทิศทางไหนดี อาจจะศึกษาจากบทเรียนของต่างประเทศด้วยมาประกอบกัน เงินดิจิทัลที่มีความเสี่ยงตัวนี้นะครับจะมีการพยายามตรึงมูลค่าพอต้องตรึงมูลค่าเนี่ยมันก็จะมีโอกาสผิดพลาดได้สำหรับเรื่องเสถียรภาพทางการเงินนะครับการออกกฎหมายกฎเกณฑ์ออกมาให้บังคับว่าถ้าคุณจะไถ่ถอนเงินจะขายเหรียญตัวนี้จะต้องได้เท่าที่สัญญาไว้ต้องมีการเปิดเผยบัญชีต้องมีการตรวจสอบอย่างโปร่งใส
ซึ่งเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันก็มีกฎหมายของมันอยู่แล้ว เราอาจจะต้องเพิ่มความชัดเจนเข้าไปนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเงินดิจิตอลแล้วก็ stable coin ให้ดีขึ้นนะครับ
ในนวัตกรรมใหม่ตัวนี้นะครับตัวเงินดิจิทัลเนี่ยมันมีโอกาสที่เราสามารถปกปิดตัวตนก็สามารถเอาไปใช้ในทางที่ผิดได้จริยธรรมทางการเงินก็คือการป้องกันและก็ปราบปรามการฟอกเงินแล้วก็ผู้ก่อการร้ายนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องมีมาตรการอะไรบางอย่างเพื่อที่จะมากำกับดูแลนะครับออกกฎหมายเพิ่มขึ้นให้ชัดเจนนะครับว่าตัวพรบตัวนี้จะต้องถูกบังคับใช้กับศูนย์กลางซื้อขายเงินดิจิทัลด้วย โครงสร้างพื้นฐานของตัวเงินดิจิทัลของนโยบายรัฐบาลเนี่ยก็เสริมนะครับให้ประชาชนเริ่มรู้จักแล้วก็ประยุกต์ใช้ตัวเงินดิจิทัลได้ตัวบล็อกเชนเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติบางประการที่จริงๆแล้วเราสามารถไปต่อยอดได้อีกเยอะ ถ้ามองในแง่ดีก็คือเป็นการเริ่มใช้นะครับตัวระบบการเงินตัวโครงสร้างอาจจะเป็นตัวที่เราสามารถไปต่อยอดทำให้ใช้ในบริการทางการคลังได้เหมาะสมแล้วก็เจาะจงมากยิ่งขึ้น
จริงๆนะครับตัวเงินดิจิตอลมีโอกาสเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่ละเราก็ต้องมีการรับมือต้องมีระบบที่สามารถเข้ามากำกับดูแลนอกจากจะทำให้เกิดความปลอดภัยยังมองว่าเป็นการที่มันสามารถช่วยส่งเสริมตัวธุรกิจ ผู้บริโภคจะมีสิทธิ์หรือสามารถเข้าไปในกระบวนการแล้วก็ปรับธุรกิจให้มันสอดคล้องกับการกำกับดูแลได้เช่นกัน